แหมอาจารย์คะในช่วงนี้เราให้ชมของสวยๆงามๆไปสักนิดนึงทำเป็นรับไม่ได้เนี่ย
ใครเหรอฮะ
<laughs> หันมาสิคะข้างๆทางซ้ายมือ้ค่ะ
ใครเหรอฮะ โอ งั้นผมพาท่านผู้ชมไปดูสถานที่สวยงามดีกว่านะฮะ
ที่แรกเลยค่ะสำหรับที่นี่นะคะ
ไปกันเลยครับ
ว้าวสวยจริงด้วย
โอ้โห นี่คือ Mount Roraima นะครับอยู่ที่ South America หรืออเมริกาใต้นั่นเองนะครับยอดเขาแห่งนี้นะครับมีชื่อว่าโรไรมานะฮะถูกค้นพบครั้งแรกจากเซอร์วอลเตอร์ลาลิชนะครับเมื่อปีคศ
ค่ะ
1596 นะฮะ
อืมค่ะ
มีฐานรวม 31 ตารางกิโลเมตรซึ่งเป็นภูเขาที่มีบริเวณเนื้อที่กินถึง 3 ประเทศก็คือเวเนซุเอลาบราซิลแล้วก็กายอานา
เอ๊ะ ใช่ยอดเขาเดียวกันกับอันนั้นหรือเปล่า
เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเราก็พาไปสถานที่ท่องเที่ยวสุดมหัศจรรย์นะฮะก็คิดว่าน่าจะเป็นภูเขาแห่งนี้แหละนะ
<laughs> ค่ะ ค่ะ 2,810 เมตรนะคะกับความสูงขึ้นไปยืนนี่คงขาสั่นเลยค่ะอาจารย์
ครับผม นะก็เป็นเรียกว่าเป็นภูเขาหัวตัดนะฮะที่มีพื้นที่กินถึง3ประเทศเลยทีเดียว
ค่ะ นะคะดูที่ต่อไปค่ะ ไนเกิลไมน์เม็กซิโกค่ะโอ้โหเป็นเหมืองนั่นเองนะคะ
เหมืองไนโก้นะครับของรัฐเม็กซิโกนะครับ
ค่ะ เขาบอกว่านะคะที่แห่งนี้ค่ะเป็นที่รู้จักกันดีนะคะสำหรับเหมืองที่มีแร่ค่ะเป็นขนาดใหญ่นะคะ
ขนาดใหญ่เลยนะฮะ อยู่ในเขตเทศบาลของเซาท์สติโลนะครับซึ่งเหมืองเนี่ยเป็นเหมืองตะกั่วสังกะสีเงินและทองแดงนะครับที่รับสัมปทานดำเนินการโดย
ค่ะ อืม
Industria Pelno นะครับซึ่งเป็นผู้ผลิตและนำเข้าแร่ที่ใหญ่ที่สุดของเม็กซิโกเลยนะครับสำหรับถ้ำแห่งนี้นะท่านผู้ชมครับถูกค้นพบโดยบังเอิญนะฮะระหว่างการดำเนินการทำเหมืองแร่ที่มีผลึกยิปซัมมีขนาดใหญ่ถึง4ฟุตเลยทีเดียว
ค่ะ อืม อืม
แล้วก็ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางนะฮะ50ฟุตนะฮะท่านผู้ชม
สวยมากๆนะคะดูแบบนี้
นะโอ้โหดูเทียบกับตัวคนนะฮะ
ใหญ่
เล็กนิดเดียวเลยนะโอ้โห
ค่ะ ไปดูที่ต่อไปค่ะกับ Rush Beach China ค่ะนะคะนี่
เอ้ย แม่น้ำแห่งนี้นะครับท่านผู้ชมนะครับอยู่ในบริเวณสามเหลี่ยมแม่น้ำเลียวเฮ่นะครับอยู่ทางตะวันตกเฉียงใต้ประมาณกิโลเมตรที่30จากพันจินนะครับที่ประเทศจีนนะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม
ชายหาดได้รับชื่อว่าเป็นเรสบีชนี่นะครับจากลักษณะซึ่งเป็นปรากฏการณ์ของ
ค่ะ
วัชพืชทะเลนะครับซึ่งมันมีการแพร่พันธุ์ในช่วงเดือนเมษาหรือพฤษภาคมของทุกปีนะครับซึ่ง
อื ม ค่ะ ซึ่งค่ะปกติเนี่ยอาจารย์ขาเขาบอกว่าเจ้าวัชพืชเนี่ยจะเป็นสีเขียวในช่วงฤดูร้อนค่ะแต่ว่าในช่วงฤดูนี้
จะ ครับผม มาถึงฤดูกาลแบบนี้นะฮะ
ใบไม้ร่วงนั่นเองนะคะก็จะเปลี่ยนจากสีเขียวค่ะเป็นสีแดงก็เลยดูไปแล้วเป็นเหมือนทะเลแบบนี้เลยเนี่ยเป็น
โอ้โห นะเหมือนเป็นทะเล
ทะเลแดง
สีแดงเลยนะฮะ
อืมค่ะ
เหมือนมีไฟสีแดงสาดส่องไปที่ชายหาดแห่งนี้เลยนะครับ
ค่ะ
เหมือนเป็นพรม นะครับกำมะหยี่สีแดงที่ไม่มีที่สิ้นสุดเลยทีเดียวนะครับ
เนาะ อืม
ก็เรียกได้ว่าเป็นภูมิประเทศภูมิทัศน์ที่มีชื่อเสียงติดลำดับต้นๆนะครับที่มีนักท่องเที่ยวมาเยี่ยมชมกันมากมายของประเทศจีนกันเลยทีเดียว
แต่จริงๆก็น่าไปนะคะอาจารย์ที่แบบนี้
โอ้โห มันเรียกได้ว่ามันเป็นความมหัศจรรย์ของธรรมชาติจริงๆนะฮะจากสีเขียวกลายเป็นสีแดงแบบนี้แล้วก็เรียกได้ว่ามันแดง
อืม สวยงามจริง
เต็มไปหมดเลยจริง
เหมือนดอกไม้บานเลยนะคะ
ๆครับผม ไปดูสถานที่ต่อไปกันดีกว่าเลยนะครับโซลาดูยูยูนี่นะครับอยู่ที่โบลิเวียนะครับ
ค่ะ อืมก็นั่นก็คือนะคะเป็นคล้ายๆกับเกลือค่ะ <laughs> เกลือเหมือนกันนะที่นี่เค็มนะ
ครับผม ทะเลเกลืออีกแล้วนะฮะทะเลเกลืออีกแล้วนะครับ
เป็นทะเลเกลือค่ะที่ใหญ่ที่สุดของโลกนะคะที่มีขนาดถึงนะคะ10,582 ตารางกิโลเมตรนั่นเองค่ะอยู่ที่โบลิเวียนะคะอืม
ครับ ก็ไปดูเกลือกันเลยนะฮะเหมาะสำหรับในการทำเหมือง
ว้าว เหมืองทำเกลือ
ผลิตเกลือเป็นอย่างยิ่งนะฮะถ้าใดคนไทยของเราได้ไปสัมปทานนี่ก็น่าทางจะขุดกันสนุกสนานเลยทีเดียว
ค่ะ
ไปดูสถานที่ต่อไปกันดีกว่านะครับนี่คือเทียนสีเมาเทนนะครับอยู่ที่ประเทศจีนนะฮะ
ไปดูต่อไป ว้าว อาจารย์แบบนี้แบบหืมอวตารจริงนึกถึงแล้วแบบเหมือนแบบบินมังกรบินลอย
โอ้โห ภูมิประเทศแบบนี้นะฮะมันหาดูได้ยากจริงๆนะฮะมันไม่มีใครไปสามารถไปปั้นแต่งหรือเอา
ค่ะ ค่ะ
สิ่วเอาขวานเอาอะไรไปถากให้มันมีรูปทรงแบบนี้ได้นะฮะนี่ธรรมชาติล้วนๆเลยนะฮะ
อืม อยู่ที่ไหนคะอาจารย์ขาพื้นที่สวยๆค่ะ
อยู่ที่ จางเจียเจี้ยนะครับ National Forest Park อยู่ที่จีนเลยนะฮะ
อืม
ซึ่งจริงๆมันชื่อเล่นของมันนี่ก็คือเป็นภูเขาฮาเลลูยา
อื
ในภาพยนตร์อวตารนั่นเองนะครับ
ม ค่ะวันนี้นี่เองเนี่ยความสูงค่ะถึง 3,544 ฟุตค่ะ สูงมากนะคะแล้วก็สวยด้วยนะไปยืนข้างบนคงสวยน่าดูนะคะมองลงมาข้างล่าง
ครับ
พาไปดูที่ต่อไปกันดีกว่าค่ะ
ที่ต่อไปอันนี้โอ้โหนี่เห็นแล้วบางทีงงๆเอ๊ะมีใครเอาสีมาทาพื้นอะไรหรือเปล่าแต่ไม่ใช่นะครับนี่คือทุ่งทิวลิปอยู่ที่ฮอลแลนด์นะฮะ
โอ้ ย ค่ะ อ
ภูมิทัศน์อันโอ้โหสวยสดงดงามแห่งนี้นี่เกิดจากการสร้างสรรค์ของธรรมชาติอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
ืม จริงเหรอคะนึกว่ามีคนไปปลูกไว้แบบนี้
ด้วยสีสันของทิวลิปนะครับซึ่งก็เป็นทุ่งที่นะก็อาจจะมีการปลูกเพื่อการพาณิชย์ต่างๆแต่เขาได้มีการออกแบบนะครับทำให้ต้นไม้ที่เรียกได้ว่าเป็นต้นไม้ที่ดูแล้วสีสันสวยงามเนี่ยมันส่งความสวยงามเพิ่มมากขึ้นอีกนะครับ
ค่ะ อืม สวยมากๆเลยนะสีสันไม่น่าเชื่อนะคะว่าดอกไม้เนี่ยจะมีสีสันได้เยอะแล้วก็สวยขนาดนี้นะคะอาจารย์
โหแต่ทิวลิปนี่ก็มีสีเยอะจริงๆนะฮะ
ค่ะ
เฉดสีเยอะแยะมากมายจริงๆแล้วก็
นี่ มีเป็น ลุงเลย
นะอันนี้ก็สไตล์ฮอลแลนด์จริงๆนะฮะก็มันจะมีการใช้พวกกังหันลมผลิตกระแสไฟฟ้าต่างๆนี้เข้ามาเกี่ยวข้องอยู่เยอะแยะมากมายเลยโอ้สวยมากนะครับ
สวยจังเลยนะคะน่าจะไปเที่ยวที่สุด ไปดูที่ต่อไปกัน
มาถึงสถานที่ต่อไปนะครับอุโมงค์แห่งความรักอยู่ที่ยูเครนนะครับ
อืมค่ะกับ Tunnel of Love
ทาง รถไฟใช่นะครับทางรถไฟสุดมหัศจรรย์ปกคลุมด้วยอุโมงค์ต้นไม้สุดร่มรื่นแห่งนี้เกิดจากการสร้างสรรค์ของธรรมชาติจากต้นไม้สองข้างทางโอบล้อมเข้ามาหากันเลยทีเดียวนะฮะ
อืม ค่ะ ได้รับขนานนามค่ะว่าเป็น Tunnel of Love นะคะหรือว่าเป็นอุโมงค์แห่งรักนั่นเองนะคะกลายเป็นอีกสถานท่องเที่ยวหนึ่งค่ะที่ดึงดูดใจนะคะแม้จะอยู่ในเมืองเล็กๆในประเทศยูเครนเนี่ยแต่ก็เรียกได้ว่าดูสิคะอาจารย์คะมีทั้งต้นไม้สวยงามนะคะ
โรแมนติกมากเลยนะฮะ
โอบล้อมด้วยธรรมชาติจริงๆนะแบบนี้
แหมคือเราถ้าเรามีโอกาสได้ผ่านเส้นทางแบบนี้เราแทบจะไม่อยากจะผ่านไปเลยนะอยากจะไปใช้ชีวิตไปเดินชมความสวยงามเหล่านี้จริงๆนะครับ
พาไปฮันนีมูนนี่น่าจะซึ้งน่าดูนะคะแบบนี้
มาถึงอุโมงค์อีกแห่งหนึ่งแล้วนะฮะอยู่ที่
ค่ะ
Wisteria Flower Tunnel อยู่ที่
อื
ญี่ปุ่นนะคะ
สวยมากเลยนะคะกับวิสทีเรียตรงนี้นะคะในเดือนเมษาและพฤษภาคมค่ะเป็นช่วงที่ดอกวิสทีเรียในสวนของญี่ปุ่นเนี่ยบานแบบนี้แหละนะคะก็ออกมาเป็นสีม่วงเลยนะ
ครับผม อยู่ที่
คะ
Huntington Botanical Garden นะครับนี่ตรงนี้
ค่ะ อืมน่าสนใจมากเลย
นะเป็นชื่อต้นไม้นะครับซึ่งเมืองไทยก็ไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะฮะสำหรับต้นไม้แบบนี้
ยังไม่เคยเห็นเลยค่ะอาจารย์เคยเห็นไหมคะ
ใช่ครับ ไม่เคยฮะ
อืมสวยมากนะคะไปดูค่ะอีกหนึ่งที่นะคะ
ไปดูกันที่ซางจี้ดันเซียนะครับซึ่งโอ้โหเรียกได้ว่าเป็นภูมิประเทศเป็นทิวเขาที่มีสีสันสวยงามมากมายเลยนะมันเกิดจากการกัดกร่อนของพื้นผิวสีหินปูน
นี่ ค่ะ
ซึ่งจะแปรเปลี่ยนไปจากในแต่ละพื้นที่ทำให้เกิดสีสันของทิวเขา
อืม โอ้โห
ธรรมชาติ
เหมือนกับมีคนไประบายสีนะคะอาจารย์เป็นศิลปะเลยนะแบบนี้
มีคนไประบายสีแต่จริงๆมันก็คือลักษณะของแร่ธาตุต่างๆที่มันมีคุณสมบัติแตกต่างกันเกิดจากการซ้อนทับของหินในแต่ละชั้นแต่ละชั้นแต่ละชั้น
ค่ะ อืม
ของทิวเขาเทือกเขาเหล่านี้นั่นเองนะฮะ
ไม่น่าเชื่อนะคะจะกัดเป็นสีเขียวสีฟ้านะสีรุ้งได้แบบนี้เลยนะคะ
นี่คือความงดงามของธรรมชาติจริงๆนะฮะ
มหัศจรรย์มาก อ่ะอีกหนึ่งที่ค่ะนี่ที่สุดท้ายที่พาไปในวันนี้นะคะ
นี่คือซังย่าดันเซีย landform นะครับอยู่ที่จีนอีกเหมือนกันนะครับก็เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดมาตั้งแต่
อื ม
80 ล้านปีที่ผ่านมานะครับโดยธรรมชาติมีการสร้างบล็อกของดานเซียนะครับ
โอ้โห ค่ะ
ก็จะประกอบด้วยหินตกตะกอนจากทะเลสาบทั้งหินปูนหินตะกอนที่เคลือบไปด้วยเกลือจำนวนมหาศาลจากนั้นอีก 15 ล้านปีต่อมานะก็มีการเคลื่อนไหวของเปลือกโลกมีการเคลื่อนไหวของเทือกเขาหิมาลัยและธรรมชาติก็เริ่มแต่งแต้มสีสันให้มีความสวยงาม
อืม โอ้โห ค่ะ
เกิดขึ้นเลยนะครับแล้วที่สำคัญก็จะมีการผุกร่อนกัดเซาะไปเรื่อยๆแล้วก็จนทำให้มีสีสันที่มันมีความเด่นชัดเพิ่มมากขึ้นแล้วก็เป็นปรากฏการณ์ที่เห็นกว้างไกลไปถึงประมาณ290
อืม
ตารางกิโลเมตรเลยนะฮะ
โหอาจารย์ขาที่ประเทศจีนนะคะเขามีสถานที่ท่องเที่ยวที่แปลกๆสวยๆเยอะจริงๆเลยนะคะใครที่ชื่นชอบนะประเทศจีนก็ไปกันได้นะคะที่เราแนะนำก็เป็นที่ที่ค่อนข้างจะน่าสนใจมากๆเลย
นะ ครับ
เห็นแบบนี้แล้วค่ะอาจารย์คะไม่อยากจะพลาดเลยสักที่
ครับ
ไปเที่ยวกันไหมคะไปเที่ยวกันไหม
ก่อนที่จะไปเที่ยวก็ขออนุญาตพักสักครู่หนึ่งก่อนดีกว่านะครับ